สวัสดีครับท่านคณะกรรมการทุกท่านนะครับกับผมนาย Ratchakith Dhanyajarath-Bhorn นะครับปัจจุบันเป็นนิสิตชั้นปีที่ 2 มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒครับกำลังศึกษาเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างประเทศในหลักสูตรรัฐศาสตร์บัณฑิตนะครับก็ปัจจุบันนี้นอกจากกำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยด้วยก็ยังทำหน้าที่เป็นทูตสันถวไมตรีนะครับหรือว่าเป็นผู้แทนเยาวชนไทยในการเผยแพร่วัฒนธรรมไทยรวมไปถึงนโยบายการต่างประเทศให้กับนานาประเทศให้รับทราบด้วยนะครับรวมไปถึงดำเนินนโยบายความสัมพันธ์ระหว่างประเทศในระดับเยาวชนและก็นโยบายทางการทูตด้วยครับผมก็รู้สึกเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งนะครับที่วันนี้ได้มาพูดเกี่ยวกับอาจารย์ดร.กรณ์ภูพงศ์ในการประเมินคุณครูดีเด่นด้านการพัฒนาทักษะชีวิตนะครับของนักเรียนนะครับก็ผมในฐานะที่เป็นลูกศิษย์ของคุณครูดร.กรณ์ภูพงศ์นะครับแล้วก็เพิ่งจบการศึกษาจากกรรณสูตศึกษาลัยเป็นระยะเวลาไม่ถึง2ปีด้วยซ้ำนะครับก็รู้สึกภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ผ่านจากโรงเรียนกรรณสูตศึกษาลัยมาซึ่งเป็นโรงเรียนที่มีเกียรติและศักดิ์ศรีเป็นอันดับต้นๆของจังหวัดสุพรรณบุรีรวมถึงประเทศไทยครับผม ก็สิ่งหนึ่งที่สามารถขับเคลื่อนให้ผมมาอยู่ในจุดนี้ได้ก็ต้องบอกว่าเป็นคุณครูนั่นเองนะครับแล้วก็ในวันนี้ก็จะขออนุญาตยกตัวอย่างคุณครูดร.กรณ์ภูพงษ์ศิลปเตชะอังกูรที่สามารถขับเคลื่อนศิษย์คนนี้ให้มา ใช้ชีวิตในสังคมมหาวิทยาลัยรวมถึงสังคมการทำงานในการเป็นทูตสันถวไมตรีในอายุเพียง 20 ปีได้นะครับผมก็ คุณครูกรณ์ภูพงศ์กับผมเนี่ย ผมเคยศึกษาวิชาประวัติศาสตร์นะครับเมื่อตอนม.1 กับคุณครูดร.กรณ์ภูพงศ์นะครับแล้วก็หลังจากนั้นอีกประมาณ5ปีเนี่ยก็ได้เป็น ลูกศิษย์แล้วก็เป็นครูกันเรื่อยมานะครับไม่ว่าจะเป็นการปรึกษาด้านการทำงานโรงเรียนนะครับรวมถึงการ ส่งแข่งขันทางด้านวิชาการสังคมศึกษานะครับแล้วก็อื่นๆอีกมากมายนะครับซึ่งท่านก็คงจะทราบดีว่ากรรณสูตศึกษาลัยของเราเนี่ยมีกิจกรรมที่เรียกว่ายิ่งใหญ่แล้วก็ถือว่าเป็นเวทีสำคัญสำหรับนักเรียนนะครับที่จะได้พัฒนาตนเองไม่ว่าจะเป็นทักษะชีวิตทักษะการทำงานต่างๆนะครับผมเองก็ได้อาจารย์ดร.กรณ์ภูพงศ์นะครับที่ได้สนับสนุนกับผมเรื่อยมารวมถึงให้คำชี้แนะแนะนำต่างๆนะครับผม ก็ผมเองมองว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับที่ถ้าเราไม่มีคุณครูให้คำชี้แนะให้คำแนะนำเราก็คงไม่มาอยู่จุดนี้ได้รวมไปถึงต่อยอดอาชีพของเราในอนาคตได้ไม่ว่าจะเป็นการรับราชการ การเป็นนัก การทูตปฏิบัติการที่กระทรวงการต่างประเทศนะครับซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นความฝันอันสูงสุดที่ผมได้ ตั้งใจกับตัวเองไว้รวมถึงคุณครูกรณ์ภูพงศ์ด้วยเช่นกันครับผม ผมขออนุญาตเข้าสู่ประเด็นการประเมินในวันนี้นะครับก็จะมีด้วยกัน4ด้านนะครับไม่ว่าจะเป็นการวางแผนของคุณครูเองในด้านการสอนทักษะชีวิตให้กับนักเรียนซึ่งตรงนี้ผมเองก็คงจะไม่ได้แตะลงลึกมากเท่าไหร่นะครับเพราะว่าทุกท่านเองก็จะคงเห็นในหลักฐานที่เป็นเชิงประจักษ์ไม่ว่าจะเป็นเอกสารต่างๆที่คุณครูกรณ์ภูพงษ์ได้มานำเสนอให้กับทุกท่านในวันนี้นะครับ ผมขออนุญาตแตะลงไปที่กระบวนการจัดการเรียนรู้หรือว่าการสอนทักษะชีวิตให้กับนักเรียนเองเลยละกันนะครับซึ่งผมเองเนี่ยเคยมีประสบการณ์ตรงนั้นมาเมื่อครั้งเป็นนักเรียนกรรณสูตรและปัจจุบันนี้น้องของผมเองนะครับก็ยังเป็น นักเรียนในที่ปรึกษาของคุณครูดร.กรณ์ภูพงษ์ด้วยเช่นกันนะครับก็จะทราบว่ามีความสานต่อจากรุ่นพี่ไปสู่รุ่นน้องในปัจจุบันนี้นะครับก็จะทราบดีว่าคุณครูกรณ์ภูพงษ์เนี่ย จัดการเรียนการสอน ไม่เฉพาะด้านวิชาการนะครับแต่ว่ายังลงลึกในด้าน การทักษะชีวิตต่างๆไม่ว่าจะเป็นการทำงานร่วมกับเพื่อนนะครับการจัดการอารมณ์หรือว่าการแก้ปัญหาต่างๆที่เข้ามาในชีวิตนะครับเพราะว่าคุณครูกรณ์ภูพงษ์เนี่ยเป็นคุณครูที่ค่อนข้างใจดีพอสมควรนะครับนักเรียนในโรงเรียนก็จะทราบดีว่าคุณครูมีอารมณ์ดียิ้มแย้มแจ่มใสอยู่ตลอดเวลานะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่า สิ่งต่างๆที่สอนนักเรียนไปแล้วเนี่ยสามารถนำไปใช้จริงได้นะครับจนกระทั่งผมปัจจุบันนี้ก็ยังนำมาใช้อยู่ซึ่งก็เป็นหลัก เป็นตัวอักษรเป็นตัวย่อ3ตัวนะครับซึ่งผมก็จะกล่าวในขั้นตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวจะเล่าให้ทุกท่านได้รับทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับต่อไปก็จะเป็นการใช้สื่อนะครับซึ่งผมภูมิใจนำเสนออย่างมากนะครับเพราะว่าคุณครูกรณ์ภูพงษ์เนี่ยเป็นคุณครูที่ค่อนข้างใช้สื่อได้อย่างมีประสิทธิภาพในการ เรียนการสอนเป็นอย่างยิ่งนะครับแล้วก็สื่อต่างๆก็มีความสนใจยกตัวอย่างเช่นนะครับ การใช้สื่อออนไลน์นะครับซึ่งถ้าย้อนไปในสมัยนั้นเนี่ย 5-6 ปีที่แล้วเนี่ยคุณครูใช้อินเทอร์เน็ตในการสอนนักเรียนเยอะมากนะครับก็คือไม่ว่าจะเป็นสื่อการเรียนการสอนสำเร็จรูปหรือว่าสื่อออนไลน์ต่างๆที่มานำเสนอนักเรียนเนี่ยก็ล้วนแต่มีความน่าสนใจเป็นอย่างยิ่งนะครับเพราะว่า คุณครูเองเนี่ยค่อนข้างมีความ ค่อนข้างทันสมัยนะครับจริงๆแม้แต่ในปัจจุบันนี้ใน ยุค New Normal เราจำเป็นที่จะต้องใช้สื่อออนไลน์เป็นสำคัญนะครับก็คุณครูเองก็เรียกได้ว่าผ่านพลวัตตรงนี้มาอย่าง <laughs> เรียกได้ว่า <laughs> ยาวนานนะครับผมต่อไปก็จะพูดถึงทักษะนะครับซึ่ง การประเมินผลนะครับ ซึ่งก็จะเป็นในลำดับสุดท้าย ซึ่งผมเองมองว่าการประเมินผลนักเรียนเกี่ยวกับการ ใช้ทักษะชีวิตเนี่ยผมมองว่าจะต้องไปดูที่ตัว นักเรียนมากกว่านะครับ ว่านักเรียนเขาได้รับทักษะมายังไงบ้าง แล้วก็สามารถนำไปใช้ทั้งในปัจจุบันและในอนาคตได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ ซึ่งเราก็ทราบอย่างดีว่าในปัจจุบันเนี่ยโลกของเรามีการเปลี่ยนแปลงหรือว่ามี disruption มีการปั่นป่วนจากภาวะต่างๆมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจสังคมต่างๆ รวมไปถึงโรคระบาดร้ายแรงอย่างโควิด -19 นี้เช่นกันนะครับ ซึ่งคุณครูกรณ์ภูพงษ์เนี่ยก็ทำให้ผมได้รับทราบว่าการอาศัยอยู่ในสังคมเนี่ยจะต้องเข้าใจสถานการณ์ปัจจุบันเป็นอย่างยิ่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านสังคมเศรษฐกิจวัฒนธรรมอย่างที่เมื่อสักครู่นะครับเรื่องการใช้สื่อเนี่ยคุณครูก็ใช้ โมเดลก้างปลานะครับ ซึ่งเป็นโมเดลที่คุณครูเองก็คิดค้นพัฒนาต่อยอดขึ้นมานะครับทำให้นักเรียนม.1 ในขณะนั้นเนี่ยสามารถศึกษาวิชาประวัติศาสตร์ได้อย่างเป็นระบบ นะฮะก็ตรงนี้ต้องชื่นชมคุณครูอย่างมากนะครับผมต่อไปก็จะเป็น ยกตัวอย่างเช่นการให้นักเรียนได้เรียนรู้ปฏิบัติจริงนะไม่ว่าจะเป็นการ ศึกษา เรียนรู้ประวัติศาสตร์ในโรงเรียนนะครับไม่ว่าจะเป็นวัดชุมนุมสงฆ์วัดพริกนะครับซึ่งกรรณสูตศึกษาลัยของเราเนี่ยก็เป็นแหล่งอารยธรรมโบราณอยู่แล้วนะครับก็คุณครูก็ได้ใช้ประโยชน์ตรงนี้อย่างคุ้มค่าเป็นอย่างยิ่งนะครับแล้วก็สำหรับประเด็นที่ผมได้พูดไว้เมื่อสักครู่ก็คือประเด็นเกี่ยวกับ RCA นะคะซึ่งคุณครูเนี่ยได้ใช้ ประเด็นตรงนี้มาสอนนักเรียนนะครับตั้งแต่มัธยมศึกษาปีที่1เลยนะคะก็คือการ R ก็คือ reflection นะคะก็คือหลังจากที่นักเรียนได้เรียนรู้แล้วเนี่ยก็จะต้องสะท้อนความรู้ความคิดว่าตัวเองมีความรู้สึกอย่างไรสามารถแก้ไขสถานการณ์ตรงนั้นอย่างไรนะครับแล้วก็ประเด็นที่2ก็จะเป็นตัว C ก็คือ connect ครับเมื่อเราได้ reflect หรือว่าสะท้อนการเรียนการสอนมาแล้วเนี่ยเราก็จะ connect หรือว่าเชื่อมโยงให้กับ ให้เข้ากับชีวิตประจำวันของเด็กหรือว่าไม่ว่าจะเป็นประสบการณ์ตั้งแต่ในอดีตจนถึงปัจจุบันนะครับคุณครูก็จะถามเด็กตลอดว่าในปัจจุบันเนี่ยเรามีความรู้สึกอย่างไรเราสามารถ เชื่อมโยงสิ่งที่ได้เรียนรู้หรือว่าสิ่งที่เรานึกคิดผ่านการกระบวนการปฏิบัติเมื่อสักครู่เนี่ยเข้ากับสถานการณ์ปัจจุบันหรือว่าในอนาคตอย่างไรและสิ่งสำคัญเลยนะครับสิ่ง ก็คือตัว A นะครับหรือว่าการ apply นะครับคือการที่คุณครูได้สอบถามนักเรียนว่าในอดีตจนถึงในปัจจุบันเนี่ย นักเรียนสามารถนำสิ่งที่ได้เรียนรู้หรือว่าองค์ความรู้ในห้องเรียนหรือว่าการปฏิบัติ การเรียนการสอนนอกห้องเรียนเนี่ยไปใช้ตั้งแต่ในปัจจุบันจนถึงในอนาคตอย่างไรนะครับ ซึ่งตรงนี้ผมมองว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งเด็กนักเรียนในศตวรรษที่ 21 เนี่ยควรจะ เรียนรู้แล้วก็สามารถนำไปใช้ได้จริงในอนาคตนะครับ ก็อย่างไรก็ตามนะครับ มาถึงประเด็นสุดท้ายแล้วไม่ว่าคุณครูที่ได้รับการประเมินในครั้งนี้นะครับ ผลจะออกมาเป็นอย่างไร ผมเชื่อมั่นว่าการประเมินในครั้งนี้ก็จะเป็น สิ่งหนึ่งที่ทำให้คุณครูได้พัฒนาตนเองรวมถึงได้มีกำลังใจต่อยอดนะครับ ในการ สอนนักเรียนต่อไปนะครับสำหรับคุณครูกรณ์ภูพงษ์แล้ว ถ้าได้รางวัลนี้ไปผมเชื่อมั่นว่าก็จะเป็นเหมือนกับว่าแรงใจที่สามารถขับเคลื่อนนักเรียนให้ มีทักษะชีวิตต่างๆ ต่อไปในอนาคตครับผมก็ฝากพิจารณาคุณครูดร.กรณ์ภูพงษ์ศิลปะเตชะอังกูรมาณที่นี้ด้วยครับผม สวัสดีครับ